พี่กลับมาแล้วไอ้น้อง อย่าลืมดูคลิปให้จบและกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์อ่ะไอมีบอไอไอมีบอชอบมากๆก็กด subscribe อ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเราจะมุ่งสู่หนึ่งล้านหกแสน sub ไปด้วยกันนะครับ ไปเลยให้ไปตัดผมดีกว่าช่างครับเอาลองทรงสูงนะครับ ได้เลยไอ้น้อง นี่สูงพอหรือยังจ๊ะเออสูงแล้วครับ ถ้าสูงมากกว่านี้คงขึ้นไปตัดบนหลังคาแล้วมั้งมึงอย่าท้ากูนะชิบหายแล้วกู ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนผมที่อยากกินเป๊ปซี่เฮ้ยเป๊ปซี่อร่อยกว่า เพื่อนผมที่อยากกินโค้กไม่โค้กกูอร่อยกว่า ผมที่กินได้หมดเพราะแยกรสชาติไม่ออก เฮ้ยกินอะไรก็กินไปเถอะมันก็น้ำอัดลมเหมือนกันนี่หว่ามึงจะไปแยกกันทำไมวะ เออใช่ ผมเนี่ยกินอะไรก็ได้จะโค้กก็ได้จะเป๊ปซี่ก็ได้ มันก็รสชาติเหมือนกันน่ะ เมื่อพูดถึงรถถังฝ่ายศัตรูกูยิงมันไป ยี่สิบ นัดแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลย มันหุ้ม bedrock มาแน่นอน ไม่ใช่พ่อหนุ่มกูใช้โปรเมื่อผมทำเพจ Facebook ครั้งแรกเพจของผมเพื่อนของผมที่กดติดตาม มึงจะพูดอะไรเพื่อนกูพร้อมแชร์ให้มึงตลอด แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละฮะคนติดตามน้อยพอคนติดตามมากขึ้นมีแต่อะไรไม่รู้มีมเต็มไปหมดเลยก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ easyboy กันด้วยนะครับเอามีมไปถล่มไปเยอะๆเลยชายคนนึงถูกจับหลังจากเขาฝึกหมาของเขาปล่อยอิฐใส่คนที่มากดกริ่งหน้าบ้าน มาแถวนี้ไม่กัดหมาแถวนี้โยนอิฐหมาตัวนี้เชื่อฟังเจ้านายดีแท้เมื่อญาติยื่นซองอั่งเปาให้โดยไม่ได้ขอผมก็เลยเสแสร้งแกล้งทำเป็นไม่อยากได้โอ้ยไม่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 อั่งเปานะไม่ไม่ต้องก็ได้ผมผมไม่อยากได้อยู่แล้วอ่ะเออแต่ในใจเลยกูอยากได้มากๆเลยมึงใส่แบงค์พันมาให้กูก็ดีนะเมื่อผมเตะบอลข้างถนน ฟุตบอลจะไปอยู่ในท้ายรถใครบางคน แล้วมันอาจจะเหินฟ้าลอยไปใส่พวกกูก็ได้ ครูบอกให้คะแนนงานกันเองนะ ผมและเพื่อนๆนี่กูให้เต็มร้อยไปเลย มีร้อยให้พันมีพันให้แสนมีแสนให้ล้านไปเลยอ่ะนายส่องกระจกดูสินายน่ะเป็นแบบพวกฉันมาเลยเราชายชาตรีทั้งหลายเซอร์ไอแซคนิวตันนอนใต้ต้นแอปเปิลแอปเปิลที่เห็นเขาเพื่อมนุษยชาติฉันทำได้หล่นใส่หัวมันเลย และนี่ก็คือต้นกำเนิดของวิทยาศาสตร์ และการบ้านทั้งหลายที่จะมาหานักเรียนในอนาคตไม่โอ้ว้าวเสือ <laughs> นี่มันเสือเป่าลมหรือเปล่าวะทำไมหน้ามันยับยุยี่ขนาดนั้นวะอันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์เหรอไม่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 ดูลาฮานอ่ะใช่อ่ะพี่ซีถูกใจสิ่งนี้เขาไม่เรียกมอเตอร์ไซค์กันหรอกนะในเกม pubg เขาเรียกดูลาฮานต่างหากผมเมื่อกำลังเล่นเกมตึงๆอยู่เน็ตของผมแดงมาเฉียวคนในเกมนั้นบอกว่าทำไมมึงไม่เช็คเน็ตก่อนเล่นวะสภาพของผมแล้วกูจะรู้ไหมว่าเน็ตมันจะแดงตอนไหนอ่ะกูเป็นแค่คนเล่นเกมไม่ใช่ call center เช็คเน็ตเมื่อคุณโสดเงินเดือนผู้ชาย สามหมื่นห้าพัน เงินเดือนผู้หญิง สามหมื่นห้าพัน เหมือนกันเมื่อคุณแต่งงานเงินเดือนผู้ชาย สามพัน เงินเดือนผู้หญิง หกหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินเดือนผู้ชายมันหายไปไหนหมดวะแล้วทำไมเงินเดือนผู้หญิงมันเพิ่มขึ้นวะอ๋อรู้แล้วโดนเมียยึดเงินนี่เองคุณอยากไหว้ตรุษจีนแต่คุณไม่มีเป็ดคุณเลยใช้หมาไปก่อนเอาหมาไปก่อนนะเทพเจ้าตอนเนี้ยหมูราคาแพงเกินเอาหมานี่ไปก่อนแล้วกันมันจะใช้ได้หรือวะผมอยู่บ้านตัวเองมาทั้งชีวิตแม่บอกเปิดไฟหน้าบ้านให้หน่อยสิผมที่มองสวิตช์ไฟสามตัวเรียงกันอันไหนวะที่มึงอยู่มาทั้งชีวิตมึงยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าสวิตช์ไฟตรงไหนมันเปิดตรงไหนเนี่ยเอาก็กูไม่รู้ไงมึงจะให้กูทำยังไงเราเมื่อรู้ถึงเกรดเทอมนี้ว้ายมันคือได้หน่อยในนิดแถววะปาดเบิกศูนย์ตั้งแปดตัวรออีกสิบตัวปาดกูไปเรียนหรือกูไปนอนวะแล้วทุกคนล่ะครับรู้เกรดเทอมนี้กันหรือยังแล้วรอดกันไหมเอ่ยคอมเมนต์บอกทีนะครับไม่มีใครใต้คอมเมนต์ชายคนที่จะโผล่มาทันทีผมรับรองได้ว่าทุกคนเคยเจอชายคนนี้มาก่อนไม่ Facebook ก็ Instagram แน่นอนเพื่อนบอกใช่สิชวนไปไหนอะแกก็ไม่ไปอะเราไม่ใช่เพื่อนนายสิความรู้สึกของผมมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นกระเป๋ากูไหมมันว่างเปล่า มึงจะชวนกูไปไหนอ่ะกูไปไม่ได้หรอกตังกูไม่มีไอ้สัสระบบความปลอดภัยแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองได้ว่ารองเท้าคู่นี้ไม่หายข้างใดข้างหนึ่งแน่นอนเพราะว่ามันจะยกไปหมดเลยขโมยเป็นข้างไม่ได้กูขโมยทั้งคู่เลยละกันคำเตือนในเกมถ้าคุณไล่พนักงานของคุณออกคุณจะไม่สามารถจ้างพวกเขาได้อีกยืนยันหรือยกเลิกไหนดูหน้าพนักงานหน่อยสิโอ้ my god นี่มันอีลอนมัสก์ถ้ามึงยกเลิกไปแล้วก็มึงอดได้ไปดาวอังคารแน่นอนสมัยก่อนทุกครั้งหลังเลิกเรียนเออเช่าแผ่นนี้สามวันครับได้เลยน้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่แล้วการเช่าแผ่นซีดีหลังเลิกเรียนแล้วนำไปดูด้วยมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะครับแถมสมัยก่อนมันมีแผ่นซีดีเถื่อนผมซื้อมาดูทุกวันเลยเอาชิบหายแล้วตำรวจตามตัวกูเจอแน่นอนใครปวดเมื่อยถ้าใช้ลูกประคบแล้วยังไม่หายปวดขอแนะนำให้ใช้แม่มันหรือว่าแม่ประคบจะหายปวดได้แน่นอนครับโอ้โหหายจริงๆครับหายไปจากโลกนี่เลยแม่ประคบอะไรมันใหญ่จังวะใครมันจะโง่วิทย์คณิตแล้วเลือกเรียนวิทย์คณิตวะผมที่ได้ยินคำนี้เออกูก็ไม่รู้ระบบการศึกษาไหนก็ไม่รู้บังคับให้กูเรียนวิทย์คณิตอย่างเดียวอะกูอยากจะไปสายศิลป์นะแต่กูไปไม่ได้เอ๊ะระบบการศึกษาอะไรนะระบบการศึกษาอะไรนะใช่เลยฮะโรงเรียนผมเขาไม่มีสายศิลป์ภาษาให้ผมไปเรียนเขาบังคับให้ผมเรียนแต่วิทย์คณิตอย่างเดียวเลยแล้วก็บอกว่าผมโง่วิทย์คณิตนะทั้งๆที่ผมชอบศิลป์ภาษาเมื่อเธออยู่บ้านคนเดียวแขนกูหักกูก็จะไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้กูใช้แขนอีกข้างขี่ก็ได้วะนี่คือสภาพของผมที่พยายามอธิบายให้แฟนฟังว่าที่แชร์เพลงเศร้าคือชอบฟังเฉยๆตัวเองนี่ก็เราชอบฟังเพลงเศร้านะเราชอบแชร์ก็เพราะว่าเราชอบฟังเฉยๆรักของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วเราไม่ได้แอบคุยใครนะเชื่อฉันสิเชื่อฉันสิหน้ามึงมีพิรุธมากเลยนะนั่นปวดขี้เข้าห้องน้ำฮ่าฮ่าได้ขี้เลยแต่น้ำไม่ไหลเอ้ยน้ำไม่ไหลแต่อย่างน้อยก็มีทิชชู่ทิชชู่หมดเออเรียบร้อยปล่อยกูเถอะข่าวบอกว่ายกเลิกระเบียบไว้ทรงผมนักเรียนให้สถานศึกษากำหนดเองอืมยกเลิกที่ไม่ยกเลิกแล้วมึงจะยกเลิกระเบียบมาทำไมวะทั้งๆที่ก็ให้โรงเรียนกำหนดเองกูผมยาวแล้วมันผิดตรงไหนวะฉากในลิฟต์ในหนังฮอลลีวูดกัปตันอเมริกาฉากในลิฟต์ในภาพยนตร์ไทยนี่เป็นตัวบ้าอะไรอยู่ในลิฟต์กับกูวะเนี่ยเมื่อคุณกลับมาเล่นเกมที่ยากในตอนสมัยเด็กอืมกูพร้อมแล้วแหละกูพร้อมที่จะตบบอสให้กลายเป็นขี้แล้วมึงเคยตบกูมากใช่ไหมกูไม่ผ่านสักทีด่านเนี่ยกูจะตบพึ่งเละเป็นขี้ไปเลยมาพร้อมกับฝีมือและความแค้นที่แรงกล้า
เฮ้ยเธอทำไมช่วงเนี้ยเธอไม่ค่อยตอบแชทเราเลยอะ
สภาพของผมกูปั่นงานส่งอาจารย์อยู่พวกตอนนี้ก็ใกล้สอบแล้วขอให้กูปั่นงานอย่างสะดวกสะดวกเถอะใครที่กำลังปั่นงานหรือว่าปั่นการบ้านอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน <laughs> เฮ้ยทำไมวันนี้รถติดจังวะเออเออไอพ่อหนุ่มดูอะไรอ่ะพ่อหนุ่มอ๋อก็แค่คลิปสาวสองคนดูแลคนแก่เองอ๋อแล้วไปเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะนะ
โอ้ยทำไมเธอหล่อจังเลยอะโอ้ยผู้ชายข้างหลังหล่อมากเลยอะ
สิ่งที่ทำให้ผมหล่อเหรอนั่นก็คือผมมีเพชรเต็มตัวยังไงล่ะนี่แหละวิธีแห่ง มายคราฟ ทำให้สาวๆชอบกินเฟรนช์ฟรายแบบไหนถึงจะถูกกินแบบชิ้นเดียวผิดนะครับกินแบบหลายๆอันแบบนี้ถูกต้องแล้วครับมีคนมาเม้นมันก็กินได้ทั้งสองแบบนั่นแหละแบบที่หนึ่งก็กินคนเดียวแบบเหงาๆแบบที่สองคือแย่งกันแดกกับเพื่อนไงล่ะที่มึงหยิบเยอะขนาดนั้นเพราะกลัวเพื่อนแย่งแดกยังไงล่ะแล้วทุกคนล่ะครับจะกินแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองครับผมได้เลือกแบบที่สองอยู่แล้วจะหาวัวให้ยากไปทำไมอ่ะเพียงมีเนื้อหมูสามชิ้นกับลูกโลกแห่งท้องทะเลสองอันก็จะได้นมหนึ่งถังนี่มันหายากกว่างัวซะอีกแล้วเนี่ยแล้วกูจะไปหามาจากไหนวะไอ้ลูกโลกแห่งท้องทะเลสองอันเนี่ยกูเดินไปเจอวัวข้างบ้านแล้วก็สอยตูดมันแล้วกูก็ได้แล้วกาแฟวันละแก้วเติมพลังให้ชีวิตโอ้โหนั่นมันเป็นแก้วใหญ่จังวะอ๋อเอาไว้ทำแบบนี้นี่เอง อืม วูเมนใหญ่ๆ <laughs> ผมที่ฝากซองแดงไว้กับแม่เพราะว่ากลัวหายเด็กที่ไม่รู้
เฮ้ยฝากไว้กับแม่จะได้ปลอดภัยเดี๋ยวเอาไปซื้อขนมกิน
เด็กที่รู้มึงโดนแม่ยึดแน่ๆถ้ามึงเอาซองไปให้แม่น่ะเด็กที่รู้แต่เอาแบงค์จริงสลับกับแบงค์กาโม่แล้วก็เอาซองไปให้แม่พวกกูดิชายชาตรีเรียนรู้มาเยอะแล้วไอ้น้องจะยึดก็ยึดแบงค์กาโม่ไปส่วนแบงค์จริงก็อยู่กับพวกกูนี่แหละ <laughs> ขายยาไม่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 ขายลาบใช่พวกกูขายลาบขายยาเศรษฐกิจไม่ดีหันไปขายลาบก้อยดีกว่าครูถาม
จะแต่งหน้าจัดๆไปทำไมคะนักเรียน
อยากมีผัวเหรอหน้าของครู หน้าครูไปตกถังแป้งมาได้ไงวะบอกแต่นักเรียนแต่ตัวเองแต่งหน้าจัดกว่านักเรียนซะอีกใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเทรนด์การแต่งหน้าเหนื่อยที่กำลังมาแรงนี่หน้าเหนื่อยๆแบบนี้ดูมีเสน่ห์ว่ะกับผมที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยเพราะว่าผมเหนื่อยอยู่แล้วของจริง <laughs> กูไม่ต้องแต่งอะไรบ้างกูก็กลายเป็นคนมีเสน่ห์สินะขอบตาดำอย่างกับหมีแพนด้ามีเสน่ห์ตรงไหนวะเนี่ยถ้ามันยังใช้งานได้ก็อย่าไปแตะต้องมันความในใจของเราเตอร์อันนี้คงจะบอกว่าปล่อยกูไปกูหมดอายุไขไปตั้งนานแล้วปล่อยกูไปสักทีได้โปรดเมื่อผมเพิ่งได้อั่งเปาแล้วเอามาให้แม่ดูเอามานี่เดี๋ยวแม่เก็บเอาไว้เองเดี๋ยวมันหายแหละเชื่อแม่เชื่อแม่เอามาไว้กับแม่เนี่ยแล้วสุดท้ายมึงก็จะไม่ได้คืนแล้วแม่ก็จะเอาไปใช้ซื้อผงซักฟอกหนุ่มหัวจะปวดบอกแม่อยากได้เก้าอี้ gaming แม่เลยจัดให้ตามคำขอนี่เลยเก้าอี้ gaming เก้าอี้ไม้ที่มีทุกบ้าน <laughs> ใช่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่อะเขาชอบเก้าอี้ไม้แบบนี้เป็นประจำทุกอันหรือเปล่าคือผมไปบ้านไหนที่มีผู้ใหญ่ที่มีอายุมากๆเขาชอบเก้าอี้แบบนี้กันทั้งหมดเลยอะเมื่อในเกมมี map ทะเลทรายเพลงประกอบ sound เพลงอินเดียจะโผล่ขึ้นมาเลยจ้านายจ้าอินเดียหรือตุรกีกันแน่วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันต้องมีเสียงเหมือนพิณน่ะโผล่ขึ้นมาเขตนี้เฉพาะเจ้าที่โอ้โอ้ว้าวโลภละนี่มีผีว่ะรีบหนีกันเร็วอันนี้เขาพิมพ์ตกหรือเปล่าเฉพาะเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเฮ้ยแกไม่รอดแน่ชาวนาวีกูพระศิวะชาวนาวีบ้าอะไรมึงดูหนังมากไปเปล่าโอ้ว้าวพี่ทอนพี่ทอนกำลังกินข้าวท่ามกลางวิวแสนสวยใน มายคราฟ กูรู้แล้วว่าพี่ทอนหายไปไหนพี่ทอนแอบไปเล่น มายคราฟ นี่เองโจทย์คณิตศาสตร์ลุงเลิงมีกระหล่ำปีอยู่ สามแสนหัวสภาพของลุงเลิงนี่โจทย์คณิตศาสตร์มันเล่นกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกูจะเอากระหล่ำปีมาทำไมว่าสามแสนหัวแค่ สองหมื่น หัวกูยังขายไม่หมดเลยใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ